สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนบ่ว่าอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศนะพี่น้องบ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะที่เข้ามารับชมช่องBaoMai NaNonนะพี่น้องก็ขอให้ที่มีแต่ความสุขความเจริญเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะพี่น้องตอนนี้ก็BaoMaiก็อยู่เถียงไร่เถียงนาพี่น้องลมลมพี่น้องอากาศก็เริ่มหนาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ตอนเที่ยงพี่น้องตอนเที่ยงแต่ว่ามันลมเนาะตอนนี้BaoMaiสิพามาเบิ่งแม่เพิ่นเฮ็ดกินพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นได้หยังเฮ็ดกินนะพี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดกินอยู่อยู่เถียงไร่เถียงนานี่ล่ะพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังกำลังต่อยก้นหอยพี่น้องนี่ตกตารางซ้ำบ่
วืดใหญ่
โอ้ยนั่นหวะได้จักหลายอยู่บ่ครับหอยนี่
ห่วยคันมันหลายมันก็ได้หลายแต่ว่ามันบ่มีมันก็จังบ่ได้หลาย
น้อยๆเดียวหนึ่งพี่น้องนี่หอยขั่วขั่วหอยบ่แม่นหอยงมอยู่หนองเด้แต่ว่าเราขั่วเอาอยู่ในแคมหนองเนาะเพิ่นขั่วเอาอยู่แคมหนองเพิ่นกำลังสิเฮ็ดเมนูอาหารกินตอนเที่ยงพี่น้องอ่อมหวะเพิ่นว่าเพิ่นสิอ่อมใส่ใส่เขียดพี่น้องเขียดเพิ่นไปหามาก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้องได้บ่หลายดอกนี่อ่อมใส่เขียดอ่อมใส่ซำมะปีเลยนะนี่เมนูอาหารมื้อนี้นี่พี่น้องกำลังต่อยก้นหอยนะตอนนี้เนาะอยู่เถียงไร่เถียงนาแหล้วพี่น้องอันนี้ก็คือผักนี่คือเอิ้นผักอิหยังอันนี้นะบ่แม่ขี้ส้มดังคมผักขมผักขมผักดังคมพี่น้องเอามาจากหนองเนาะแคมหนองไอ้บ่อนมันที่ว่ามันซุ่มนะพี่น้องหามามาอ่อมใส่กันนะพี่น้องมันรสชาติมันก็สิสีส้มๆนะพี่น้องเปรี้ยวๆส้มๆนะพี่น้องแทนส้มเลยอันนี้ก็คือผักบัวพี่น้อง
ขม
ผักบัวแล้วก็หมาก
ขม
หมากเล่นพี่น้องนี่เด้ตัวนี้มันก็เขาเอิ้นว่าผักผักดังขมเนาะส้มๆขมๆล่ะพี่น้องตัวนี้เนาะนี่
สะก่อนก็แล้วจังสิเอาหอยใส่จังผักใส่กับเขียดนี่ก็ข้างก่อน
ซึ่งว่าตอนนี้กำลัง กำลังสิไปข้างหม้อพี่น้อง เพิ่นกำลังเด็ดผักอยู่เด็ดดอกมันถิ่มวะโอ้ยจังแนวมันแซ่บบ่จักดอกมันน่ะ
ดอกมันแก่แล้วมันก็บ่แซ่บเด้อ
ดอกแก่ก็บ่แซ่บอีกแหละ
บ่แซ่บแล้วมันก็เป็น
บ่เป็นตากิน
ก็แข็งตัว ก็แข็งแต่ว่า
เอานะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่ง ตอนเพิ่น แกงสำเร็จ เมนูอาหารมันจะเป็นหน้าตาแบบใดพี่น้อง ก็อยู่เถียงไร่เถียงนาแหละพี่น้องโอ้ย เพิ่นกำลัง ซอยหอมลงไป ซอยผักลงไปแล้วนี่ ข้างหม้อตัวนี้ขึ้นก้อนวะ
ข้างหมอเขียดซะก่อนยังวะ เนี่ยจังสิเอาอันหมู่นี้ไปใส่ตำข้าวเบื่อเขา อันนี้ซะก่อน
ข้างหม้อเขียดแล้วจึงตำข้าวเบื่อจะไปใส่ตาม ตามขั้นตอนมันนะพี่น้อง ซึ่งว่าตอนนี้กำลัง กำลังตำข้าวเบื่อพี่น้อง ตำข้าวเบื่อ ตำข้าวเบื่อไปใส่นะพี่น้อง ต้องตำให้มันละละเอียดให้มันแหลกก่อนนะพี่น้อง นี่พี่น้องนี่บักหอยพี่น้องได้บ่หลายดอกได้ประมาณนี้เลยพี่น้อง บักหอย เมนูอ่อมบักหอยพี่น้องอ่อมบักหอย แล้วก็มี กระปูอีกพี่น้องกระปูก็บ่หลายโตดอก ซึ่งว่าตอนนี้กำลังหม้อกำลังฟดพี่น้องกำลังเดือด กำลังเดือดอยู่ ใส่ปลาร้าลงไปแล้วพี่น้อง ยังตำข้าวเบื่อ
ไฟแห้งโพดเอาออกอีก มันสิ ข้าวเบื่ออันนะ กะ
กำลังใส่เครื่องครบไปแล้วพี่น้อง ข้างหม้อขึ้นใหม่เนาะ ไฟมันก็แห้งโพดก็เลยเอาเอาถ่านออกอีกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตอนแล้วหน้าตามันสิเป็นจั่งใดเป็นตากินบ่พี่น้องเดี๋ยวบ่มาสิให้เบิ่งเนาะ กินนำกันนะพี่น้อง กำลังปรุงนี่แหละพี่น้องปรุงรสชาติอยู่ เอาเนาะพี่น้องหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะพี่น้อง อ่อมบักหอย อ่อมหอยอ่อมปู อ่อมเขียดรวมกันเลยพี่น้อง เอิ้นว่าอ่อมรวมมิตรนะพี่น้อง ซึ่งว่าเมนูมื้อนี้ก็หามาจากธรรมชาติพี่น้องบ่ได้ซื้อจักบาทเลย มามาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้อง
เลียเบิ่งอีได้เลียเบิ่งกล้อง
เอ้ยข้าวน้อยเอ้ย
อย่า
อามบเท่ากันดิอีหยัง
หัวอีก
มาข้ามกะติกขี้ชบอยู่
อ่อมบักหอยพี่น้องมามามากินข้าวนำกันอยู่เที่ยงไร่เที่ยงนา อย่ามากินข้าวนี่อย่ามาบังแม่อย่ามาบังแม่มันนี่
มาพี่ข้าว
เอ๊ะมานี่จึกจึกน่ะ ตื้ม
มามอม อามอมกินแงบๆแน่
อยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาพี่น้องมามามา
กินได้ไหนกินแงบๆกับปิ
แซ่บแซ่บ
อย่าดื้อเด้อ ทำน่ะอย่าดื้อ
อ่อมบักหอยพี่น้อง
ชอบ
จะไกลแน่น้อยนึงเนาะ กับบ่ไกลไปได้พอดีละ อืม
ไม่ใหญ่อันนั้นมาแล้ว แหละแล้วบ่สุก สุกก็คือ
เพียงว่ามือว่านหนึ่งปลาดุกปักมือของใครเนี่ยเออปักตีน ของใครง่าย เมนูมื้อนี้ก็บ่ได้เสียเงินพอบาทเนาะ หมักพริกกระปลูกเอง จะเกลือเฮ็ดบ่เป็นเออซื้อเกลือ
แอม
ซื้อแต่เกลือพี่น้อง
เป็นนัวน่ะดิ
เกลือกับแป้งนัว
ชูรสเนิง
ผงชูรสได้ซื้อพี่น้อง
ค่ะ จะเฮ็ดเป็นบ่เนาะ
แต่ว่า มักหอยนี่หาตามน้องพี่น้องครัว
เบิ่งเที่ยวการบ่ เบิ่งเที่ยวการบ่
รสชาติที่สมๆนิดนึง ขมๆครับ
เพิ่นก็เรียกเบิ่งกล้อง
ใส่ผัก นะครับเอาขม
ก็สมแต่ว่าจัง ของเรามีเขียดมีอะไรก็ใส่สมนั่นแต่ว่า
ดังคมบ่มีบ่
ก็ต้องคมก็ได้
บัวหลายครับ
ได้ช่องซ้ำอันหนึ่งห้องแน่ว่าอันนะ เอาอันนะโพะไว้กับงัวหมกมากิน ฉลามโพะไว้ ขาย
มันชุ่มเลยเนาะ
นอน แซ่บแซ่บบ่บังคับโอ้บังคับก็แซ่บได้มาข้าม ลงไหม
เออ
มันจะขึ้นมาหยัง
มีแต่เป็ดแต่ไก่
เออ
ลง
ตายเบิดเสือเขามา อื้อหือ
เซ่อเซ่อนั้นบ่ได้ยินหูน่ะเนาะ
อันนี้ <laughs> จีหัวซะก่อน
ยังเลย
อันนี้เขาก็ว่า
น้ำเปล่าหัว
ข้าว
แอม
เชอเชอบ่มีหู เราลุ่มแต่ว่าบ่มีหูเขาก็ว่า
นะว่า
นี่น่ะ จะฆ่าข้อแหละ
เนาะบักขะเอามาน้ำนะ คนคือกันนั่นละเนาะภาษาภาษามันนะคะ ที่เคยไปมัน
อืม
จุ่มคอยก็บอกได้
กิน
บักคำพันแงนหา
เส้นหอยใหญ่นะบ้านี่นี่นี่หอยใหญ่
อันนี้ท่าอ่ะเอามา
ลูกใหญ่ๆพี่น้องอ่ะโบ้ยบังอะไรมัน เริ่มวีวี อากาศหนาว
ลาวลุ่มนี่บ่มีรูลาว
อืม
บ่แม่นว่า
อืมอืม
หยังเด้ หึ
อืม
อืม เหนียวบ่
เลย
ทรงผม
อะไรทางนั้นบ่
ทรงผม
มันน้อย
ไปในลมมันบ่
อืมโค้งมันอีกเลยเด้
อืม
เนี่ยลงไปในลมแม่นบ่
อืม ไปไม่ล้ม
มาเด้อมาเด้อ โอ้มาแล้วผมมาเด้อมา
ลงเด้อลงเด้อ มานะกา เจ้าของกินแล้วก็มาซองเฮ้ยอยาก เว้า
อืม อืม
แม่นะเราอันเนียนดอก ที่ใส่อีหยังมั้งครับ ใส่เขียดแห้งโอ้ใส่อันเขียดแห้งตาย
อืม
อย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นมานะแม่นี่ เท้ามันขี้ลมกล้องนี่นั่งเบิ้งนี่นั่งนั่งนั่งเบิ้งเบิ้งแม่ปอดนี่ช่องเบิ้งนี่นี่เบิ้งตั้งตาราง ช่องเบิ้ง
เจ้าแล้วจ้ะ อืม
นั่น
พอ
อืม
พอพอ
ต้องกิน ค่าคอ
เหนียว
มันคือหย่ำข้าวให้เนาะน่ะอ้าว
อืมมันคือได้หยั่ง กินแนวนี้นะลมปองได้ค่ะเบียดไปทางหน้าตีนนะ ท้าเว้ย หนัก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 
ลองเบิ่ง
อืมอืม จ้ะ
ลองให้เพราะว่าปลาลิงบ่
แซ่บคือเก่า
กินนะ
ลองมันคือลิงบ่
ตีนเจ้านั่นเบิ้งแน่ ล่นลงจะแข้งทำเลย
อืม
ลมปอง นั่นแหละ
นี่กระปูกระปู อืม ปูพี่น้องปู
มาเด้อ มาเด้ออิ่มนะบ่
อืม เบิ้งจะกินนี่ไว้
ข้าวเอ้ย
กินข้าวกับปู <laughs> ออมปูพี่น้องออมปูมามามา
ก็สิมึงจอกไปเราไปกินก่อนเนาะ
อืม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 
เอาออกจอกเอาออก
จึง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 มาบอกเต้นเต้นเต้น เต้นเต้นลงไป
อืม
เต้นลงไป
อืม
เต้นลงไป
คนน้อยก็อยู่หลัง
หนัง เจ้าอิ่มเลย เจ้าก็เล่นอยู่ อืม
อืม
คอยกิน
อืมอืมเออมันดึงหลังก่อน อืมอืมอืม
คอยกิน มาเด้อ
อืม
เจ้าอิ่มนะบ่ อืมกินอ้อมผัก
อืมแซ่บแซ่บ
ทบดอกคมนะ ช่วยมันก็โคตรอ่ะจ้อย ไก่ ตัว ตัวมันเป็นน้ำรังก็ดิ
อืม
ขนาดว่า
เอ้าอืม
บอกก็ได้บอกอันนั้นก็พ่อบ้านเขาดู
นี่ใครคือ
เอ้า อืมกดอะไรลูกเบ็ดเบิดเอาได้ไหม
มาเด้อ
ไปน้ำพอใหญ่ของลูก
มาพี่มาพี่มาพี่ เอา เชี่ยวกันนะมึงน่ะนั่นก็
อืม
เฮ้ยบ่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 
พาลงหลังเหรอ
ทางหลังคุณมาทำเนาะ
นี่นี่นี่เชี่ยวกันน่ะนะนั่นนั่นเชี่ยวกันนี่มันกัดหัวเลยนี่นะเอาเชี่ยวกันกัดหัวเลยนะเอาเชี่ยวกันกัดหัวเลยนะ
กระดูกมันพี่น้อง
เชี่ยวกันกัดหัวเลยนะ เอาเชี่ยวกันกัดหัวเลยนะนั่นนั่นนั่น น่ะน่ะ ตัวเราจะดื้อเนาะมามามา
อืมเศร้าแล้ว อิ่ม อิ่มแล้วก็เศร้าตัวเนาะ อยู่ยัง จะข้ามจ้ะข้ามจุดท้าย แน่ตกซะแล้ว อืม กินน้ำก่อน น้ำก็ได้ซื้อกินพี่น้อง ตุกละสิบห้า ตุกละยี่สิบลิตร ตุกละเศร้าลิตร เศร้าลิตรต่อสิบห้าบาท
แต่ว่ามันบ่มีหยาอัน หยุด
บ่มีน้ำกินพี่น้องซื้อ
บดพ้นเลยมันไม่มีน้ำสาง มันจะน้ำ
เอออันนั้นพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็
จะน้ำบาดาลบาเดิน
สิจบไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้BaoMaiนะพี่น้อง ผู้ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะพี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องขอขอบใจสบายดี